สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องรู้ทางเข้าแต่เข้าไม่ได้จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 28 ถึงข้อที่ 32
พระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 28 ถึง 32 แต่ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร คนหนึ่งมีบุตรชายสองคน บิดาไปหาบุตรคนแรกว่า ลูกเอ๋ย วันนี้จงไปทำงานในสวนองุ่นเถิด บุตรคนนั้นตอบว่าไม่ไป แต่ภายหลังกลับใจแล้วไปทำ บิดาจึงไปหาบุตรคนที่สอง พูดเช่นเดียวกัน บุตรนั้นกล่าวว่าไปขอรับ แต่ไม่ไป ก็บุตรสองคนนี้คนไหนเป็นผู้ทำตามใจของบิดาเล่า เขาทูลตอบว่า คือบุตรคนแรก พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พวกเก็บภาษีและหญิงแพศยา ก็เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก่อนท่านทั้งหลาย ด้วยยอห์นได้มาหาพวกท่านสอนทางชอบธรรม ท่านหาเชื่อไม่ แต่พวกเก็บภาษีและพวกหญิงแพศยาได้เชื่อ ฝ่ายท่านทั้งหลาย ถึงแม้ได้เห็นแล้วภายหลังก็มิได้กลับใจเชื่อยอห์น
เมื่อพูดถึงเรื่องการเข้าสวรรค์พระเยซูก็มีเรื่องเปรียบเทียบมากมายก่ายกองและเรื่องนี้เป็นเรื่องอีกตอนหนึ่ง ที่เราพูดถึงพระองค์เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งของ พ่อคนหนึ่งมีลูกสองคน และวันหนึ่งก็ใช้ ลูกคนโตให้ไปทำงานในสวนองุ่น แต่ลูกคนโตก็บอกว่าไม่ไป แต่ตอนหลังก็กลับใจและก็ไปทำ และต่อมานั้น พ่อก็ไปบอกลูกคนเล็กบอกว่าให้ไปช่วยทำงานหน่อยลูกคนเล็กบอกครับแต่ก็ไม่ไป นะพระเยซูจึงถามว่าคนไหนนะเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อก็คือคนแรกที่บอกว่าไม่ไปแต่ตอนหลังก็ไป พระเยซูจึงให้คำเปรียบเทียบบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า พวกเก็บภาษีและหญิงแพศยาก็เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก่อนท่านทั้งหลาย ด้วยยอห์นได้มาหาพวกท่านสอนทางชอบธรรม ท่านหาเชื่อไม่แต่พวกเก็บภาษีและพวกหญิงแพทยาได้เชื่อ ป่าทั้งหลายถึงแม้ได้เห็นแล้วภายหลังไม่ได้กลับใจเชื่อยอห์นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเยซูได้สรุปว่า มีหลายคนที่ รู้ทางเข้าสวรรค์ นะแต่ว่าเข้าไม่ได้ นะและพระเยซูบอกว่าใครที่เข้าได้นั้นพระเยซูก็เลยยกเรื่องของ พ่อคนหนึ่งมีลูกสองคนเขาจึงมีคนสองประเภทนะฮะ คนประเภทที่เข้าสวรรค์ไม่ได้คือคนประเภทที่หน้าซื่อใจคด นะฮะ รู้ทุกอย่างแต่ไม่ทำตาม นะฮะ คิดว่าจะหลอกพ่อได้ จะหลอกพระเจ้าได้อันนั้นคือสำคัญเขาจึงเข้าสวรรค์ไม่ได้ บุตรคนน้อยบุตรคนน้องนะฮะเมื่อพ่อสั่งก็ดูเหมือนว่ารับปากรับคำดีนะฮะรู้สึกว่ามีจิตใจ ที่พร้อมในการเชื่อฟังบิดา แต่เมื่อเอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ยอมทำตามที่บิดาสั่ง อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพระเยซูก็เปรียบเทียบกับบรรดาพวกฟาริสีเหมือนกัน นะฮะที่ดูเหมือนว่าเป็นคนที่ พร้อมในการจะเชื่อฟังพระเจ้า มีท่าทีต่อพระเจ้าที่ยกย่องพระเจ้าเชิดชูพระเจ้า และดูเหมือนว่าวิถีชีวิตพร้อมทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแต่สุดท้ายก็ไม่ทำนะฮะ อันนั้นคือสิ่งแต่อีกคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการเข้าสวรรค์หรือสามารถเข้าสวรรค์ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรมากนักซึ่งมาเปรียบเทียบกับพวกฟาริสีแล้วเนี่ยฟาริสีรู้เรื่องราวพระเจ้ามากมายก่ายกองรู้กติกาพระเจ้ามากมายก่ายกองรู้จักวิธีการพระเจ้ารู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าแต่สุดท้ายไม่ทำตาม แต่บรรดาคนเหล่านี้ที่เรียกว่าคนเก็บภาษีคนบาปทั้งหลายหญิงแพทย์สยานะครับ <coughs> ไม่ใช่แบบคนแรก เป็นเหมือนบุตรคนโต คือเป็นคนที่มีใจบริสุทธิ์ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ แต่เมื่อเข้าใจแล้วก็พร้อมในการทำตาม บรรดาคนบาปโดยภาพรวมทั่วไปในสายตาของพวกฟาริสีอาจจะเป็นคนที่ไกลจากสวรรค์เหลือเกิน วิถีชีวิตเขาพื้นเพของเขา การดำเนินชีวิตเขาดูเหมือนว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ห่างไกลสวรรค์ นะเป็นคนที่อยู่ปากขุมนรกตายก็ตกนรกแน่นอนในความรู้สึกของพวกฟาริสีแต่คนนี้เป็นคนจริงใจเมื่อไม่รู้ก็บอกไม่รู้ นะฮะเมื่อไม่อยากทำก็บอกไม่อยากทำ แต่พอเข้าใจในความรู้สึกของพ่อ นะฮะรับรู้ จิตใจของพ่อ ก็เกิดการเชื่อฟังและพร้อมในการทำตาม นั้นคนเหล่านี้ที่ถูกกล่าวหาถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาป เป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับพระเจ้าแต่เมื่อเขากลับใจใหม่พระเยซูว่าคนนี้ก็ได้ความชอบธรรม นะก็ได้ความชอบธรรมนั่นคือสิ่งที่ พระเยซูได้พูดถึงทำนองเดียวกันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากหนุนใจบรรดาผู้เราทั้งหลายซึ่งเป็นคริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วเราบอกว่าเราเป็นคนที่ได้รับการอภัยบาปแล้ว เป็นคนที่ชอบธรรม นะเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเข้าสวรรค์ แต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวตอนหนึ่งพระเยซูชอบยกเสมอนะแม่ชอบยกเราชอบยกนะฮะพระปีตอนหนึ่งที่พระเยซูว่าไม่ใช่พระบิดาไม่ใช่ใครก็ตามแต่ที่เรียกว่าพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าจะได้เข้าในเป็นสวรรค์แต่คนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาจึงหากจะได้เข้า นั่นคือสำคัญ ลูกคนที่สองนะดูเหมือน อยากทำตามน้ำ ตามใจบิดาแต่ก็ไม่ทำ ลูกคนโตอาจจะมีความแข็งกระด้างหน่อยแต่เมื่อเข้าใจแล้วกลับใจใหม่และทำตาม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคนบาปคนเก็บภาษี หญิงแพทย์สยาอาจจะดูเหมือนคนใจแข็งใจกระด้างแต่เมื่อเขารู้จักพระเจ้าเขาเข้าใจพระเจ้าเขาถ่อมใจลงยอมกลับใจใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่และมีวิถีชีวิตแห่งการเชื่อฟังเขาจึงกลายเป็นคนชอบธรรมอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็หนุนใจให้เรามองเห็นว่าการที่มีใจบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าเราจะเห็นพระเจ้าการที่มีใจบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าพร้อมเชื่อฟังทำตาม แผ่นดินสวรรค์ก็เป็นของเรานั้นขอหนุนใจนะครับชีวิตของเราควรจะเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าเสมออย่าปล่อยปละละเลยเราร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ที่พระองค์อวยพรหลานในการจะรู้จักพระองค์มากขึ้นและพร้อมการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อท่านรู้แล้วสวรรค์เป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตท่าน ท่านจะทำอย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ อย่าคิดว่าตนฉลาด เพราะไม่มีใครฉลาดไปกว่าพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ